พุทธศักราช 2493 อันเป็นปีที่มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2493 ให้จัดงานวันแม่ของชาติเป็นครั้งแรกในวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ต่อมาในพุทธศักราช 2519 ได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญวันเสด็จพระราชสมภพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยให้ถือดอกมะลิเป็นดอกไม้ประจำวันแม่เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์หอมไกลมีดอกตลอดปีดุจความรักของแม่ที่มีอยู่ตลอดกาล มีการจัดกิจกรรมเทิดพระคุณแม่พร้อมเพรียงกัน และสิ่งที่ไม่เคยห่างหายคือบทเพลงอมตะค่าน้ำนมของสมยศทัศนพันธ์ที่ขับกล่อมมาเนิ่นนานไม่ล้าสมัยเลย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย